รุฑ เก้าเหลี่ยม เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมปี2515ค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมปี2515รับซื้อเหรียญละ30 บาทเช่นกันค่ะเหรียญนี้นะคะ รับซื้อเหรียญละ30 บาทแต่ขอเป็นเหรียญแท้นะคะเดี๋ยวไม่ต้องดูอีกทีนึงค่ะ ขอเป็นเหรียญแท้นะคะรับซื้อในราคาเหรียญละ30 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมพ.ศ. 2525ค่ะ เหรียญนี้นะคะไม่ หลายคนเข้าใจผิดว่าเหรียญเขาเก็บไว้นานแล้วไม่ปลอมหรอก จริงๆแล้วเขาไม่ได้ปลอมตอนนี้นะคะไม่ได้ปลอมในปัจจุบันนี้ค่ะที่ปลอมนะคือปลอมตอนสมัยที่เป็น เหรียญที่หมุนเวียนตั้งแต่รุ่นนั้นแหละค่ะ รุ่นที่เขาผลิตออกมาใช้อ่ะค่ะ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทรุ่นแรกแล้ว ค่อนข้างจะขั้นตอนการผลิตน่าจะง่ายมั้ง นะคะเขาจึงทำปลอมแปลงออกมาเยอะขนาดปลอมนะคะก็บอกว่าเฉพาะเหรียญปลอมอ่ะเป็น10บล็อกอะค่ะ ปลอมเป็น10แบบเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคนหลายคนบอกปลอมดูยังไง มันต้องคุยกันเยอะอะค่ะดูหลายจุดอะค่ะดูจุดเดียว2จุดไม่ได้นะคะหลายคนบอกดูห